ตอบไปแล้ว
ทำไม PE ในเซ็ตกับใน JITTA ไม่เท่ากันถามตอบไปยัง
จำไม่ได้ตอบอีกทีแล้วกัน
อ่ะตอบได้ใช่ไหมฮะทำไม PE ในเซ็ต
ตอบได้ตอบได้
ใน JITTA ไม่เท่ากันครับ
ง่ายมากครับ คือถ้าเราเนี่ยนะครับใช้ข้อมูลตัวเดียวกันนะ ถ้าเราใช้ข้อมูลตัวเดียวกันเนี่ยมาหารกันมาจับหารกันนะ
เดี๋ยวบอกก่อนนิดนึง JITTA ก็คือเป็นฟินเทค ยี่ห้อหนึ่ง
ใช่ใช่เป็นเว็บที่
ที่ มี
ให้ข้อมูลนะเป็นเว็บที่ให้ข้อมูลงบการเงินย้อนหลังอ่ะ10 ปี
ครับ
แบบฟรีๆ แบบฟรีๆซึ่งดีมากๆนะครับซึ่งก็บอกเลยว่าเป็นเครื่องมือหลักที่พี่เองก็ใช้นะครับ
ครับ
ขอบคุณมาณที่นี้ด้วย
อันนี้คือ JITTA นะฮะ
ใช่ jitta.com
JITTA นะครับใครจะเข้าไปดูครับ
ใช่นะครับ โอเคทีนี้มาอธิบายกันนะครับว่าทำไมงบการเงินPE นั่นแหละนะ PE นะครับของเซ็ตเนี่ยกับของ JITTA เนี่ยตัวเลขไม่ตรงกัน
ครับ
นะครับจริงๆแล้วเนี่ยแหมถ้าโชว์ได้ก็จะดีนะเนี่ยอยากให้โชว์ไหม มันมีสิ่งหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับ
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยแล้วกันนะ
ครับ
ไหนๆก็เป็นคำถามสุดท้ายแล้วนะ พี่ขออนุญาตยกตัวอย่างแล้วกันนะครับว่าจะให้ดูเลยนะครับว่ายกตัวอย่างเป็น case study แล้วกันเนาะเป็น CPO แล้วกันนะครับก็จะดูว่า PE เนี่ยนะนี่คือค่า PE อยู่ข้างล่างนี้นะนี่ข้างล่างนี่นะ PE เห็นไหม เนี่ย PE นะอยู่ข้างล่างนะนี่คือค่า
ครับ
PE ในแต่ละปีนะครับทีนี้เราจะมาดูว่า JITTA เนี่ยนะครับ เขามีค่า PE เป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวจะชี้ให้ดูเลยว่ามันต่างกันยังไงนะ ระหว่างนี้ก็เล่าไปพลางๆแล้วกันนะครับ ว่าตัวค่าของ JITTA นะครับกับตัวของตัวเซตเนี่ยทำไมไม่ตรงกันแล้วเราควรเชื่ออะไรนะเชื่อว่าต้องถามแบบนี้แหละนะครับ เราควรเชื่ออันไหนก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าที่มาของตัวเลขเนี่ยนะครับ
อืม เออ
มันไม่มีอะไรเนี่ยหนีไปพ้นกับสูตรหรอกนะครับสูตรคำว่า PE เนี่ยนะต้องดูก่อนว่าต้องแตกมันออกมาครับว่า PE เนี่ยมันคืออะไรหารกับอะไรโอเคไหม
อืม
PE ง่ายๆเลยก็คือเอา P อยู่ข้างบนใช่ไหมครับแล้วก็หารด้วย
ครับ
E นะ E ก็คือกำไรต่อหุ้นใช่ไหมครับ
ครับ
กำไรต่อหุ้นนะครับ ทีนี้มาดูกันนะครับ พอดีว่ามัน เดี๋ยวพี่จะลองดูซิว่าแบ่งเป็น2จอดีไหม
ได้ปะ
ได้สิ
อ่ะอย่างนั้น
ได้แป๊บนึงนะเดี๋ยว ได้แล้วนะครับ แบ่งเป็น2จอแบบนี้นะครับครึ่งซ้ายครึ่งขวาแล้วกันนะครับ สิ่งที่อยากจะให้ดูครับอยากให้ดูแบบนี้นะครับ ให้ดูว่ามันคือ P ส่วน E ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราเนี่ยใช้ตัวแปรเดียวกัน ค่าที่ได้ต้องเท่ากันเป๊ะถูกต้องไหม
ใช่
ดังนั้น ถ้าการที่ค่ามันไม่เท่ากันเนี่ยแน่นอน 100% ครับว่าตัวแปรที่ใช้อ่ะย่อมแตกต่างกัน ย่อมแตกต่างกันทีนี้มันง่ายมากเลยครับ PE เนี่ยตัวแปรมีแค่2ตัวเองเบิร์ตมีแค่ P กับ E นะก็ต้องดู <coughs> ตัวทีมาดูก่อนว่าเขาเนี่ยในจิตตะเนี่ยกับในเซตเนี่ยนะครับเขาใช้ E อ่ะหรือ P เนี่ยตัวเดียวกันไหม
ครับ
โอเคไหมใช้ P กับ E ตัวเดียวกันไหมนะครับตัวที่ดูง่ายที่สุดเนี่ยอยากจะให้ดูตรงนี้ดูตัว E ก่อน <coughs> E คือตัวล่างนะ EPS อ่ะ EPS ก็คือกำไรสุทธิต่อหุ้นโอเคไหม กำไรสุทธิต่อหุ้น
อันนี้พี่จะให้ดูฝั่งไหนก่อนฝั่งจิตตะหรือฝั่งเซ็ตครับ
ฝั่งเซตก่อนก็ได้อ่ะ นี่ฝั่งเซตนะฝั่งเซตนะฝั่งซ้ายมือคือฝั่งเซตนะ ให้ดูตรงนี้นี่
อ่า
กำไรต่อหุ้น นะกำไรต่อหุ้นเห็นไหม
อ๋อเท่ากันเลยอ่า
กำไรไหนเท่ากัน
เท่า เท่ากับจิตตะ
จิตตะอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม
ครับ
นี่ใช่ไหมกำไรต่อหุ้นนี้ใช่ไหม
ครับ
กำไรต่อหุ้นเนี่ยเท่ากันนะครับแต่สิ่งที่จะให้ดูนะจะให้ดูตรงนี้ครับ เบิร์ตอ่านตรงนี้
ค่าสถิติสำคัญณวันที่
สิ้นปี
29ก็คือสิ้นปี
สิ้นปีนะ <coughs> ดังนั้นนะครับดูดีนะครับด้านบนนี้นะครับเป็นค่าสถิติณวันสิ้นปี
ครับ
ณวันสิ้นปีตัวเลขตรงกันไหม
ตัวเลขไม่ตรง
เดี๋ยวนี้นี่ตัวเลขตรงกันไหมนี่
อ๋อกำไรต่อหุ้นตรง
ต่อมาครับ <coughs> มาดูราคาหุ้นครับ ราคาหุ้นที่เขาใช้หารเฉลี่ยครับตรงไหมครับนี่ให้ดูครับราคาตรงนี้นะราคาตรงนี้นะ กับตรงนี้กับตรงนี้ตรงไหม
ไม่ตรงแต่มันเหมือนใกล้เคียงนะเหมือนปัดเศษ
ตรงจริงๆแล้วตรงจริงๆแล้วตรงใช่มันแค่ปัดเศษขึ้นเฉยๆมันตรงมันตรงอ้าวราคาก็ตรงกำไรสุทธิต่อหุ้นก็ตรงถ้างั้นทำไม
ครับ
PE ถึงไม่ตรงมาดู PE ก่อนมาดู PE ก่อนโอเคปะ มาดู PE นะนี่คือ PE นะครับ
ครับ
PE อันนี้ก็คือราคาต่อ ราคานี่ราคาต่อกำไรตรงนี้นะครับ นี่ดูนะดูงี้นะดูงี้นะ
อืม
37 29 29 27นะครับมาดูของตัว จิตตะกันบ้างนะครับ ตรงไหมครับ
ไม่ตรง
ไม่ตรงเลย ไม่ตรงเลยนี่แหละคือที่มาใช่นี่แหละคือที่มาของคำถามว่า
อย่างมากด้วย
<coughs> ทำไมสองที่เนี้ยไม่ตรงกันนะครับไม่ตรงกันทีนี้
อืม
อย่าเพิ่งไปดูว่าของใครถูกของใครผิด พี่จะชวนนะชวนมาหารกันด้วยกันก่อน
เออ
<coughs> โอเคนะพี่สมมติปี2017ก่อนแล้วกันนะครับวิธีการคือ P อยู่ข้างบนใช่ไหม P คือตรงไหน P คือตรงนี้77บาท
ครับ
โอเคไหม หารด้วยกำไรสุทธิต่อหุ้นคือ 2.14 โอเคไหม
อืม
เนี่ย 2.14 นะ ก็หาร 2.14 เท่ากับเท่าไหร่ครับ
35.9
35.98 โอเคไหม
ครับ
คำถามครับ จะให้ดูครับว่าตรงกับจิตตะไหมครับ
ไม่ตรง
ตรงกับเซตไหมครับ
ไม่ตรงซะทีเดียว
ไม่ตรงเลย
เออ
ไม่ตรงเลยนะครับ <coughs> อ้าวแล้วมันคือยังไงครับทั้งนั้นนะครับ <coughs> อ่ะ ทีนี้จะให้ดูตัวเลขต่อไปนะครับดูนะดูตามพี่นะ ให้เบิร์ตอ่านตรงนี้
วันที่ของงบการเงินที่ใช้คำนวณค่าสถิติอ๋อ
ตรงที่คำนวณค่าสถิตินะครับเขาไม่ได้ใช้ตัวเลขในการคำนวณนะครับ เนี่ยไม่ได้ใช้กำไรต่อหุ้นน่ะณสิ้นปีครับ เขาไม่ได้ใช้กำไรต่อหุ้นเต็มปีเข้าใจปะเขาใช้ถึงแค่ไตรมาสที่3ย้อนหลังไป4ไตรมาสดังนั้นค่าที่เขาเอามาคำนวณหาร
อืม ครับ
PE นะครับจะเป็น ตัวเลขกำไรสุทธินะครับต่อหุ้นนะครับ ไตรมาสที่3ไตรมาสที่
ครับ
2ไตรมาสที่1ในปีนั้นบวกกันและบวก Q4 ไตรมาสที่4ของปีที่แล้ว
อืม
มาหารดังนั้นเนี่ยตัวเลขของ E ตัวหารนะครับมันเลยคลาดเคลื่อนครับ
ครับ
เมื่อหารแล้วมันเลยไม่ได้เท่ากับตัว 35.98 เนี่ยมันเลยออกมา 37
ก็คือเขาใช้ราคาวันสิ้นปีนั่นแหละ
ราคานี้ ใช่
แต่ว่าเอากำไร ต่อหุ้น
4 ไตรมาสย้อนหลังใช่
สี่ไตรมาสย้อนหลังอืม
แต่ดันไม่ใช่ทั้งปีครับดันไม่ได้ใช้กำไรทั้งปีมาคำนวณ
ครับ
โอเคนะ อันนี้ก็เลยให้เข้าใจไว้ก่อนว่า PE เนี่ยนะเป็น4ไตรมาสย้อนหลังซึ่งดันนับสูงสุดถึงแค่ไตรมาสที่3ของปีนั้นนะครับ
ครับ
ดังนั้นค่าที่หามา
แล้วอย่างนี้
PE ก็เลยไม่ตรง
อ่า
ทีนี้มาดูต่อนะครับว่าในจิตตะก็ไม่ตรง ในจิตตะก็ไม่ตรงกัน
อืม
ทีนี้จะบอกแบบนี้ครับ ต้องบอกกันว่าถ้าเราเข้าใจแหล่งที่มาของตัวการคำนวณแล้วนะครับเราก็จะรู้ด้วยว่า ปัญหาของข้อมูลที่อยู่ในจิตตะก็คืออันนี้บอกไว้ก่อนนะครับว่าก็เป็นสิ่งที่พี่ไม่สามารถตอบได้ว่าในจิตตะเนี่ยค่า PE เนี้ยนะครับเขาเอาราคาเมื่อไหร่ มาหาร
อืม
ครับก็ไม่รู้ครับไม่รู้ครับ เราไม่รู้ที่มาว่าเขาเนี่ยเอาราคาเมื่อไหร่มาหารครับ
เนี่ยอยากรู้ก็กดตรงนั้นอะไรเอ่ย support <laughs> แล้วก็ลองถามก็ดูครับ
ใช่ใช่ ใช่เราสอบถามดูใช่ครับใช่ครับประมาณนี้ แต่เป็นคำถามที่ดีนะคือเป็นคำถามที่มีการตั้งข้อสังเกตไงนะครับดังนั้นเนี่ยนี่คืออีกเหตุผลอีกข้อหนึ่งนะครับสำคัญนะข้อนี้สำคัญนะเป็นเหตุผลสำคัญอีกข้อหนึ่งนะครับที่ VI นะครับมักจะบันทึกงบการเงินเอง
บันทึกงบการเงินเองครับ
ใช่ VI ที่เข้มข้นหน่อยใช้คำนี้แล้วกัน VI ที่เข้มข้นหน่อยเนี่ยก็มักจะบันทึกงบการเงินเอง
ครับ
เพราะพอเราบันทึกงบการเงินเองปุ๊บเราก็จะคำนวณ PE ออกมาเองใช่ไหมฮะบันทึกเขาเรียกว่าเขาเรียกคำนวณ financial ratio อัตราส่วนทางการเงินต่างๆออกมาเองนะครับ เพราะว่าเรารู้ที่มาที่ไปของตัวเลขไงใช่ไหมครับ
อืม
แต่ถ้านี่เรา
ก็คือ
ต้องยอมรับว่าการที่เราใช้ตัวเลขสำเร็จรูปอะของไม่ว่าเว็บเซ็ตก็ดี JITTA ก็ดีหรือที่ไหนก็ดีนะครับก็เราต้องยอมรับว่าบางทีเราก็ไม่รู้ที่มาของตัวเลขนั้นว่าเขาเนี่ยเอาค่าไหนเมื่อไหร่มาคำนวณอย่างเงี้ยครับ
แล้วถ้าพี่บันทึกเองนี่พี่ก็ใช้เต็มปีป่ะฮะ
เต็มปีสิ
ใช้กำไรต่อหุ้นเต็มปี
ใช่ถูกต้องแน่นอน แต่ว่ามีประเด็นอีกเบิร์ดราคาหุ้นใช้เมื่อไหร่
อืม
คือกำไรอะเต็มปีแน่นอนถูกต้องไหมตอนหาร PE อ่ะ
อ้าวก็ใช้สิ้นปีใช้สิ้นปีเหมือนกันไง
แต่ราคาหุ้นเนี่ย ไม่ไงพี่ไม่ใช้ไง
อ๋อเพราะว่ามันจะ ไม่รู้ ไม่รู้ว่ามันสะท้อนทั้งปีหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ใช่ถูกต้องครับคือประเด็นก็คืออย่างนี้พี่มองว่าราคาณวันสิ้นปีนะครับเราไม่มีทางรู้ว่ามันเป็นราคาช่วงไหนของปีเช่นมันเป็นไปได้ครับที่จะเป็นช่วงราคาที่ต่ำสุดของปีสูงสุดของปีประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยราคาที่พี่มักจะเอามาคำนวณตัว PE หรือค่าอื่นๆก็แล้วแต่นะครับพี่จะใช้ราคาเฉลี่ยเสมอ
อืม
ราคาเฉลี่ยทั้งปีเลยคือมันจะ represent เลยว่า <coughs> ราคานี้เป็นราคาเฉลี่ยของหุ้นตัวนี้ทั้งปีนะครับก็พี่รู้สึกว่ามันจะอยู่ตรงกลางๆมากกว่ามันจะเป็นราคาที่ <coughs> เราพอที่จะใช้อ้างอิงได้มากกว่าครับ
แล้วมันมีให้ดูที่ง่ายๆไหมฮะราคาเฉลี่ยทั้งปี
ต้องใน Settrade นะครับเอ้ยพูดผิดใน SET Smart นะครับ ไม่ได้มีให้เห็นทั่วไปครับ
เว็บ SET Smart ใช่ไหมฮะ
ใช่ SET Smart SET Smart เป็นของตลาดหลักทรัพย์นะครับ
อ่า อืม
SET Smart เนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ SET Smart เนี่ยเป็นของตลาดหลักทรัพย์นะครับเดี๋ยวเปิดเต็มจอก่อน SET Smart เนี่ยนี่เห็นไหมเห็นไหม
อ๋อครับ
SET Smart เป็นของตลาดหลักทรัพย์นะครับซึ่ง SET Smart เนี่ยก็เป็นเว็บของตลาดหลักทรัพย์ที่เขาเนี่ยก็รวบรวม ข้อมูลทุกอย่างเลยของตลาดหุ้นเอาไว้ครับไม่ว่าจะเป็น ราคาหุ้นทุกวันราคาเปิดราคาปิดทุกวันราคาเฉลี่ย
อืม
ข้อมูลงบการเงินของหุ้นทุกตัวอย่างเงี้ยครับก็สามารถ ลองศึกษาดูได้ครับหลายๆโบรกเกอร์เนี่ยก็จะมีตัว SET Smart ให้เราใช้ฟรีด้วยนะครับ
อืม
อืม
โอเคอันนี้ก็ ไปลอง ต่อยอดแล้วกันนะครับ
อืม
สำหรับคำถามว่า จะเชื่อ อันนี้คือแบบถามต่อนะว่าจะเชื่อไหนดีก็ สำหรับพี่ประภาสก็อย่างที่บอกคือถ้าเป็น VI เอาแบบละเอียดยิบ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 คือเชื่อมือตัวเองแน่นอนก็บันทึกเอง
ใช่ใช่ใช่
บันทึกมันเองซะเลย แล้วก็เอาอะไรที่เราคิดว่ามันสมเหตุสมผลที่สุดก็คือเอาราคาเฉลี่ยทั้งปีไม่ใช่เอาเหมือนแบบจุดหนึ่งจากทั้งปีซึ่งมันจุดอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
ใช่ใช่ใช่ ใช่
สูงไปต่ำไปก็ไม่รู้ไม่ได้สะท้อนทั้งปีจริงๆก็เอาเฉลี่ยนะฮะ
อืม
หรือแม้กระทั่งอย่าง อย่างเวลาคิด ไอ PE หลายๆปีอย่างเงี้ย
ครับ
พี่ภาคก็บอกว่าก็จะไม่เอาปีที่มันกำไรเวอร์เวอร์ทั้งดีเวอร์แย่เวอร์มารวมด้วย
ใช่ ใช่ครับต้องตัดตัวตัดไส้ทิ้ง
แย่เวอร์ก็อย่างเช่น อย่างบางปีมีน้ำท่วมมีวิกฤตมี
เจอวิ เจอวิกฤตเออใช่
สมมุติแบบเซ็นทรัลมีเผาเซ็นทรัลเวิลด์อะไรอยู่แถวนั้นคือแบบปัญหาที่เขาแบบเจอแล้วมันปีอื่นไม่ได้มีเป็นปกติอ่ะ
ใช่
ก็ปีนั้นไม่เอามารวมแล้วก็
ใช่
ดี ดีบางปีแบบขายอะไรออกไปดีเวอร์บางปีแล้วปีต่อมาก็ไม่ได้มีปัจจัยนั้นอีกแล้วก็ไม่เอามารวมนะครับ
ใช่ใช่
อืมมันก็จะได้ค่าที่เหมือน
เป็นค่าเหมาะสมจริงๆอ่ะ
เป็นค่าเหมาะสม อ่ะ